Oh, let me up with a bright.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์เงินเดือนสร้างตัวนะครับมื้อนี้นะครับอ่าสิพานะครับ มากู้มันหนีน้ำนะครับ ซึ่งมันแปลงนี้นะครับอ่าเล่าๆกับประมาณไร่กว่าสองไร่นี่แหละครับปลูกไว้ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ อายุก็เล่าๆประมาณเจ็ดเดือนกว่านะครับ เป็นหยังนะครับจังกู้ เพราะว่าสังเกตว่าอยู่ข้างซ้ายมือเอยขวามือผมเนี่ย มันจะเป็นเขื่อนลำปาวนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยจะเข้ามาท่วมนะครับสักพักเดี๋ยวเขาเกิดฝนตกแรงๆจักหน่อยเนี่ยนะครับน้ำก็จะเข้ามาท่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเนี่ยบ่สู้น้ำปานใดเฮ็ดให้หัวหัวมันนี่เน่านะครับ ก็เลยจำเป็นนะครับต้องกู้ออกไปนะครับ กู้เพื่อดีไปขายนะครับไม่ได้ไปขายร้านใหญ่นะครับขายร้านหน่อยตามบ้านเฮาเนี่ยแหล้วนะครับเนาะซึ่งนะครับอ่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเฮานะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็ ถือว่าเป็นวันว่างวันสะดวกนะครับก็เลยเลือกนะครับ ที่จะมาเฮ็ดในมื้อนี้นะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับเฮาบ่สามารถเฮ็ดผู้เดียวได้นะครับเฮาก็ อ่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ยนะครับ อยู่แถวบ้านพี่น้องกันเนี่ยครับมาซอยสักประมาณ สองสาม คนนะครับ เป็น งานเล็กๆนะครับ อ่ามื้อนี้เฮามาเบิ่งหัวกันนะครับ หลังจากตัดลำแล้วนะครับ แล้วก็เฮาบ่ได้ลกเองนะครับเฮาใส่รถผ่านรถที่จะตักเอานะครับ เอารถไถมาตัก ตักเอ่อ เงามันขึ้นนะครับ ซึ่ง มาเบิ่งหัวนะครับประมาณอายุประมาณเจ็ดเดือนกว่านะครับนี่ครับ กับประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด เฮาปล่อยไปอีกจักน้อยเนี่ยก็อยากปล่อยเสียดายอยู่ครับ เพราะว่าอายุมันอาจจะ ได้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อยู่นะครับ เพราะว่า เฮาจำเป็นนะครับ ต้องรีบกู้ออกนะครับเดี๋ยวเบิ่งเงานี่นะครับ เงานี่เป็นจังไดนะครับ ซึ่งข้อเสียของการใส่รถกู้ มันก็อยากจะตัดหัวจักน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ดีแต่เฮา มันบ่แพ้แห้งเฮาปานใดนะครับ เฮาก็สามารถดึงได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าถามว่า เอาค้นกู้ เอาค้นดึงเอานะครับ โดยที่บ่ได้ใส่รถนะครับ ดีบ่มันก็ดีนะครับ มันสามารถตามได้ทุกหัวนะครับเห็นไหมครับข้อเสียของการใส่ ข้อเสียของการใส่อ่ารถกู้นะครับ มันก็ สิขาดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเฮาถามได้เฮาก็ถามนะครับ อ่า มาเบิ่งเงานี่กันนะครับ อ่าสั้นดินเอาจักหน้อยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ขาดแต่ว่าเฮาก็สามารถตามจกตามเอานะครับ ให้มันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ เฮาก็สามารถขุดตามเอาได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเงาได้เห็นเนาะครับเฮาก็ขุดเอานะครับ อันนี้เพื่อลกขึ้นนะครับ เพื่อจะเตรียมดึงอ่าโยน โยนขึ้นทั้งรถนะครับ อ่าเนี่ยครับ กถามว่าหัวเป็นที่น่าพอใจบ่กะสำหรับผมแล้วผมก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่านั้นมันอายุเจ็ดเดือนกว่ามันกะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ครับเดี๋ยว อ่า ตอนนี้นะครับออกไปรถนึงแล้วนะครับเท่ากับจะไปทางล่ำถานะครับ ทางล่ำเพื่อที่จะเอารถไถนะครับ มาไถเกตขึ้นนะครับ ไถไถเอาตัว เงามั่นขึ้นนะครับเงาเงามั่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะ ไถขึ้นมาเท่ากับดึงดึงดึงโยนขึ้นใส่รถนะครับ ครับผม นะครับก่อนเราจะใส่รถไถนะครับไถหัวเงามันขึ้นนะครับเราต้องตัดล่ำมันก่อนนะครับเนาะ ตัดล่ำแบบใดนะครับ ครับ ถ้าอยากใส่ล่ำผูกต่อนะครับเราก็สามารถเลี้ยงไว้นะครับได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะ ใส่รถกู้แทนคนนะครับ นะครับ ผานแล้วก็สิตักขึ้นไปนะครับตักเงามันเข้าขึ้นไปนะครับ นะครับสังเกตง่ายๆ หลังจากที่เราถางลำแล้วแล้วมันก็เหลือแต่ เงานะครับเราก็สิใส่รถกู้แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้มันก็เป็นการ อ่า ทดแรงของเรานะครับซึ่งปกติจากเดิมก็ใส่คนกู้นะครับซึ่งมันเมื่อยนะครับเราก็ต้องใส่รถนะครับ นี่นะครับ กะไถกลับไปสุดคลองแล้วนะครับกะไถกลับมานะครับแบบนี้นะครับเป็นการ กู้โดยใส่รถกู้นะครับ ผานในการกู้มันก็จะออกแบบมาเป็น กลมๆนะครับเพื่อจะตักนะครับเป็นลักษณะพิเศษนะครับ เพื่อที่จะ สามารถ ตัก เงามันขึ้นได้นะครับ ไปล่ะไป เดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับ เสร็จไปในเสาร์นี้เนาะต่อจากหมู่บ้านครับ
อ่ะ
เอานะครับได้ไป นี่ก็ถึงรถสุดท้ายแล้วครับแล้วนะครับ ของมันแปลงนี่ประมาณไร่สามงานนะครับ ซึ่งจำนวนตันที่เฮาได้ไปทำการขายอยู่หม่องขายแล้วนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดเฉลี่ยได้ประมาณเก้าบ่บ่หลุดเก้าตันแท้นะครับ ของมันหนึ่งไร่สามงาน ในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าที่พึงพอใจอยู่ครับสำหรับอ่าการทำไร่ในครั้งนี้เพราะว่าแปลงเนี่ย
ไร่สะสองงาน
เพราะว่าแปลงเนี่ย เฮ็ดเองกับมือนะครับ
หนึ่งไร่สองงาน
ทั้ง ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งเบิกทั้งกบทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ น่าพึงพอใจนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างผมนะครับ ครับสำหรับอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แรกนะครับ อาจจะติดขัดบ้างอะไรเล็กน้อยนะครับกับมือใหม่หัดทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขออภัยในบางส่วนที่อาจจะบ่ทันได้ smooth ปานใดนะครับเนาะพ้อกันใหม่นะครับกับช่องมนุษย์เงินเดือนสร้างตัวนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ